สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำของกินเล่นค่ะ อยากกิน อะไรกรอบๆ อันนี้เป็นมันเทศค่ะ มันเทศญี่ปุ่นนะคะ สีเป็นออกสีไข่เลยค่ะ เราจะทำการทอด จะมีส่วนประกอบก็มีน้ำมันนะคะ เราจะใช้ทอด แล้วก็ มันเทศค่ะ และนี่ก็เป็นน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็เกลือ เราจะใส่เล็กน้อย เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันค่ะก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาซอยอีกทีนึง อันนี้เราจะใช้วิธี ใช้มือหั่นนะคะ เผื่อบางคนเขาไม่มีเครื่อง ทำด้วยมือนี่แหละค่ะ เราจะทำอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ ซอย แบบนี้อีกทีนึง ประมาณนี้นะคะ เพื่อที่จะนำไปทอดค่ะ อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้เป็น เหมือนแครอทมากเลย เป็นอย่างนี้นะคะ เราจะซอยออกมาเท่าๆกันอย่างนี้นะคะ เพราะเวลาทอดจะได้สุกพร้อมๆกัน เดี๋ยวเราไปดูวิธีทอดเลยค่ะ
มันกันเลยนะคะ ก็ใส่น้ำมัน อุ้ยเชอะ
น้ำมันเยอะหน่อย คือน้ำมันต้องร้อนจัดๆเลยนะคะ หอมมากเลย ลงปุ๊บก็หอมเลย คอยคนนะคะ จะได้สุกเท่าๆกัน ใช้ไฟแรงๆค่ะ ได้ประมาณนี้ยังไม่กรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเอามาโรยเกลือแล้วทอดอีกทีนะคะ สีสวยเลยค่ะ อันนี้ทอดครั้งแรกนะคะ เราจะโรยเกลือก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปทอดอีกครั้งหนึ่ง ทอดอีกครั้งหนึ่งมันจะกรอบ มากเลย แล้วก็ คลุกค่ะ อันนี้ยังไม่กรอบดีนะคะ ร้อยแล้วค่ะ เราไปดูตอนทอดอีกครั้งนี้คือขั้นตอนที่เรา จะทอดอีกรอบแต่ว่าเราโรยเกลือแล้วนะคะ เราทอดครั้งแรกคือยังไม่เกรียมมาก แต่ว่าเราเอาออกมาผึ่งนิดนึง แล้วก็โรยเกลือ เสร็จแล้วเราจะไปทอดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ครั้งนี้จะกรอบเลย ด้วยไฟแรงๆเลยนะคะ ห้ามใช้ไฟอ่อนนะคะ อันนี้แรงได้เต็มที่แค่นี้ค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ก็ใส่ใบเตยไปด้วยค่ะ หอมมากเลย ใช้ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ที่เห็นเขียวๆนั่นก็ใบเตยนะคะ น่าทานมากๆเลย มันเทศญี่ปุ่นทอดกรอบนะคะ แล้วเราก็เคลือบด้วยน้ำตาลมะพร้าว ก็พร้อมที่เราจะรับประทานเป็นของเล่นได้แล้วนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมติดตามคอมเมนต์ไลค์แชร์นะคะ แล้วพบกันเมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ